แต่จะเอาป๊อปตอมอีกร้อยบาททำไมได้แค่นี้เนี่ย เครื่องทำป๊อปคอร์นอันนี้เป็นของเล่นเครื่องทำป๊อปคอร์นนะคะ มันมีเสียงด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้แบบเป็นตัวที่ใส่ป๊อปคอร์นค่ะ อันนี้ใส่ป๊อปคอร์นให้หมดเลยค่ะ มาแกะกันเลย นี่แหละค่ะ
ไม่ใช่ตา
ตอนเปิด
ไหนเป็นยังไงคะ
นี่ค่ะ
อุ้ยเครื่องน่ารักมากสีสวย
อันนี้เป็นที่ใส่ป๊อปคอร์นไม่ให้ป๊อปคอร์นสนามพวกนี้หายค่ะ
อืม
หรอเขาบอกว่ามีไฟด้วยมีเสียงด้วยไหนกดตรงไหน อ่า โอ้ ไหนไอไอลองกดไหนไอไอกดปุ่มไหนบอกไอไอหน่อย
ดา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 
อ่า อ๋อมีเพลงให้เลือกสามเพลงเหรอ อ่าแล้วก็กดอย่างนี้
แล้วก็เปิดดูสิคะที่เปิดเป็นหมีน่ารักมากเลยค่ะ
อืม
แล้วก็เปิดออกมา ให้ใส่ป๊อปคอร์น เดี๋ยวที่ใส่ป๊อปคอร์นสี
อืม ใส่เลยครับ
ชมพู
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ใช่ไหมนี่คือป๊อปคอร์นเหรอป๊อปคอร์นสีฟ้ากับสีชมพูเหรอ
เออ ใช่ อู้สีชมพูก็จะหมดแล้วนะ เราได้สีฟ้า เทลงไปเลย
อ๋อ
แล้วก็มีถ้วยนะคะ ไปใส่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ลง
โยก
ไปแล้ว
ไป
เอ
หมดแล้วเหรอโอ้เต็มแล้วเหรออ่ะ
แล้ว
ออ่ะอ่ะยกดันออก
อ่าแบบนี้
เย้
นี่ได้แล้วป๊อปคอร์นของออมสินกับไอไอ งำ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 ไหนดูซิ
น่ากินมากเลย เดี๋ยวขอดูหน่อย ว่า
สามสี
สามสี่บาทเหรอ
่
จะได้กี่ลูกกันเนี่ยสามสี่บาท
หนึ่งสองสามสี่
มาแล้ว โอ้โห
ห้าหก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่ะสามลูกอ่ะสามสี่บาท
โอเค สามบาทได้แล้วค่ะบอกไอไอ
ไม่ เออ สี่บาทสี่ชิ้น
สี่บาทสี่ชิ้นโอ้ชิ้นละบาทเลยเหรอ
ง่ายหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาเอาห้าบาท
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ก็แถมไงหกลูกหกลูกห้าบาท
เอาไปหนึ่งอัน
แถมไงแถมไงแถมให้ลูกค่ะ
ไอไอจะเอากี่บาท
หนึ่งสองสาม
สามบาท
ห้าเมื่อกี้เขาบอกห้าก็ให้เขาห้าเถอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าอ่าโอเคให้ให้แม่ค้า
โอเค นี่ค่ะ
นี่จ่ายตังค์ยังครับ
ทำงำงำงำ
อ่ะ
ออมสินอยากเอาป๊อปคอร์นออมสินอยากเอาร้อยบาท
ร้อยบาทเลยเหรอ
นี่ค่ะร้อยบาท
มีไหมร้อยบาท
ร้อยบาททำไมได้แค่นี้เนี่ย
ร้านนี้แพงค่ะ
ขายแพง
แต่จะเอาป๊อตตอมอีก
อามีค่ะเอาป๊อปคอร์นสิบบาทค่ะ
เสร็จหรือยังอ่ะ
ขอตัวลา ไปก่อนนะคะ bye bye ค่ะ แล้วถ้าอยากดูคลิป อื่นๆแบบนี้อีก ก็ต้องกดติดตามช่อง ChocoDiary นะคะ
bye bye
บ๊ายบาย
อ่ะสนุกมากไอไอ bye bye
บายบาย